สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเต้ยนะครับ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้วันศุกร์ที่1กุมภาพันธ์นะฮะก็
เริ่มต้นเดือนใหม่แล้ว
ถูกต้องครับเผลอผ่านไปแค่ประมาณ30กว่าวันเอง
เหมือนกระพริบตาแป๊บเดียวอ่ะ
แป๊บเดียวหมดไปแล้ว1เดือนฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองกระพริบตาใหม่ เดี๋ยวสิ้นปีละ
ไม่ยังพรุ่งนี้กระพริบตาปุ๊บก็มันก็จะเป็นวันที่ 2ถูกต้องไหมฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ เอา
มันก็ต้องใช่สิครับ
<laughs> เอ๊ะ
แต่วันนี้รับรองว่าคุยข่าวบันเทิงของเราเหมือนเดิมครับ2 เบรกเราจะมาอัปเดตบันเทิงไทยเนี่ยโอ้โหแปลว่า
ค่ะ อืม
วันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณจาพนมรวมไปถึงคุณพ่อของจาพนมนะรวมไปถึงคุณโบชยดากับคุณเพชรกรุณพล
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
คุณกิฟต์
ออราล
ออนีรีกับคุณเวียสุกลวัฒน์เขาบอกล่าสุดคุณเวียมีสาวใหม่อีกแล้วน้องเบลล่า
ค่ะ ใช่ อืม
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแล้วก็
ค่ะ
เบรกที่2ฮะเรามีคุณพลอยเชอร์มานนะมาโต้ข่าวนิดนึงว่าเลิกกับคุณนาวินต้า
ก็มีกระแสข่าวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ไม่รู้ว่าเรียกว่าแบบเป็นกระแสเพื่อไอ้นี่ให้ตัวเองหรือเปล่า
ใช่ แต่พูดถึงข่าวนี้ออกมาว่าเป็นคอนเซ็ปต์ของคุณพลอยเชอร์มานแต่ว่าต้องดูว่าจะเป็นยังไงนะครับรวมไปถึงข่าวของคุณน้ำชาชินนัทที่เมื่อวานเราบอกกันไว้ด้วยว่าโรคอะนอเร็กเซีย
ค่ะ อืม ค่ะ เมื่อวานพี่เต้ยบอกว่าน้ำชาไม่ว่างวันนี้ว่างละมาละ
เป็นแบบไหนหรือว่าเป็นหรือเปล่า ไม่ว่าง วันนี้น่าจะว่างแต่ต้องรอดูในท้ายเบรกว่าว่างหรือเปล่านะก็มีหนุ่มตูนบอดี้สแลมด้วยเฮียบอกว่าไปสวีทกันไกลไปถึงอังกฤษกับคุณก้อยรัชวินนะฮะอ่ะ
<laughs> ค่ะ อือฮึ โอ้โห ค่ะแต่ว่าตอนนี้เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกดีกว่าค่ะพี่เต้ยคะ
ถูกต้องครับ
กับหนังสือพิมพ์สยามดารา
ได้เลยครับ
พ่อแม่จาตั้งโต๊ะแฉลูกไม่ส่งเสีย3 เดือนแล้ว
นี่ไงคือถ้าเราย้อนกลับไป
ค่ะ
3เดือนนี้ก็คือตั้งแต่คุณจาพนม เรียกได้ว่าแต่งงานแล้วก็มีน้อง
อือฮึ
ออกมานะฮะก็คือมันเป็นเรื่องราวตั้งแต่โอ้โหคือมันเป็นเรื่องของครอบครัวเขาด้วย
ค่ะ เห็นเขาบอกว่าข่าวแบบนี้เคยเกิดมาถึง2 ครั้งแล้ว เขาก็บอกว่ายังคงเดินหน้าประกาศตามหาลูกชายต่อไปนะคะ
ใช่นะฮะ
<laughs> สำหรับคุณพ่อทองดียีรัม
ครับ
คุณพ่อของพระเอกนักบูจาพนมยีรัมพ่อทองดีกับครอบครัวเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่รินยีรัมแววยีรัมน้องสาวของคุณจา
ครับ
แล้วก็ทวัฒน์สุภโชคไพศาลน้องเขย รวมถึงสมาชิกในครอบครัวคนอื่นนะคะ มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวประกาศตามหาจาพนมณโรงแรมทาวน์อินทาวน์
ครับตรงข้ามอิมิเลียนเรานี่เองนะฮะ
ใช่แล้วก็ใกล้ๆเรานี่เองเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ติดต่อมาเลยเนี่ยยื่นคำขาดไปแค่3 วันเท่านั้น
เขาบอกว่าถ้าไม่กลับมาเราก็จะตามหาต่อไป <laughs> คือจริงๆไม่ได้อะไรนะเราก็จะตามหาต่อไป
ประมาณนั้น <laughs> ค่ะเขาก็บอกว่าคุณพ่อเนี่ยบอกว่ายืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับธุรกิจหรือเรื่องเงินทองใดๆทั้งสิ้น
นะฮะ
แต่ว่าผมเนี่ยคิดถึงลูกมาก ผมรู้สึกอึดอัดมาตลอดแล้วก็ เรียกว่าเคยให้ข่าวแบบนี้มาแล้วถึง2ครั้งผมขอวอนประกาศผ่านสื่อตามหาจาให้กลับไปหาครอบครัวที่สุรินทร์ภายใน3วัน
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าเรียกว่าได้รับรู้ได้รู้ว่าคุณพ่อตามหาผ่านสื่ออะไรเงี้ยก็3วันก็ให้ติดต่อหาคุณพ่อด้วยนะคะ
อืม
ขณะที่สาเหตุของการไม่ติดต่อกลับมาของจาพนมยีรำนั้นคุณพ่อทองดีอ้างว่าไม่ทราบแต่สาเหตุที่แน่ชัดต้องยอมรับว่าครอบครัวเนี่ยนะคะเคยมีปัญหากับลูกสะใภ้
อืม ใช
ก็คือภรรยาของคุณจาพนมยีรำน้องบุ้งกีปีรัตน์โชติวัฒนานนท์เขาก็บอกว่าคุณบุ้งกีเนี่ยนะคะด่าทอแล้วก็จะมาตีเรียกว่ากับน้องสาวก็คือคุณแววยีรำเนี่ยหลังจากที่เรียกว่าคุณพ่อก็ออกมาห้าม
่ อืม ครับ อืม อืม ครับ
เพราะจริงๆแล้วเป็นคุณพ่อกับลูกสะใภ้แล้วก็มาทะเลาะกับน้องสาวสามีอะไรเงี้ยก็ไม่
อืม คืออ่ะถ้าเรามองกันเป็นเรื่องธรรมดาหรือเป็นเรื่อง
อะไรใช่
basic คือมันก็เป็นเรื่องปกติแหละที่อ่ะครอบครัวก็ต้องอ่ะเหมือนเราดูละครพื้นบ้านของเราอะละครของเราน่ะมันก็ต้องมีพ่อผัวแม่สะใภ้มันก็ต้องมีหลายๆอย่างแต่นี่มันคือมันเป็นเรื่องจริง
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
ที่เกิดขึ้น
ใช่กับเรียกว่าเป็นก็เขาก็มีชื่อ
แม่ผัวกับลูกสะใภ้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โห
ใช่แต่อันนี้ลูกสะใภ้กับน้องสาวสามีเขาเรียกว่าอะไร
เนาะอ่ะประมาณนั้นแหละพี่น้องอะไรอย่างนี้ฮะ
ใช่ค่ะจากนั้นนะคะผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ได้สอบถามกับแววยีรำน้องสาวของจาพนมถึงสาเหตุทั้งหมดเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่า
ครับ อืม
ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าครั้งแรกที่รู้จักกับเขานะคะกับ
อืม
น้องมุ้งกับพี่บุ้งกีเนี่ยเรียกว่าเหมือนกับว่า
อ่า
จาพนมเนี่ยไปโปรโมทหนังรู้สึกว่าจะเป็นองค์บาก3แต่ว่าคุณบุ้งกีเนี่ยก็เข้ามาซึ่งคุณแววก็คิดว่าเป็นแฟนคลับแต่ไม่ใช่คุณบุ้งกีนั่นบอกว่าเป็นแฟนของจาพนมยีรำ
อืม อ๋อครับ อืม
ซึ่งทางครอบครัวเนี่ยก็งงๆ
อืม
เขาก็บอกว่าอย่างตอนที่ปีใหม่เนี่ยนะคะคุณพ่อเล่าให้ฟังก็เจอเต็มๆเลยเขาเคยบอกว่าอย่าโทรมาหาพี่จาอีกพ่อเขาเนี่ยก็อยากถามว่าแบบเอ๊ะทำไมพี่จาคุณจาพนมเนี่ยหายไปไม่ติดต่อกลับมาเลยด้วยความที่เป็นห่วงไงไม่ได้มีอะไรแต่ว่าเหมือนกับว่าถูกกีดกันจากลูกสะใภ้เมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยทางครอบครัวยีรำเนี่ยเขาก็ได้ไปหาคุณจาพนมที่บ้านแต่ว่าถูกขับไล่จากลูกสะใภ้นี่แหละว่าแบบมาทำไมอะไรประมาณนี้ก็เลยมีปัญหากัน
อืม ครับ อืม อ๋อ ครับ
จากนั้นนะคะพ่อทองดีก็เผยเพิ่มเติมว่าซูเปอร์สตาร์นักบูจาพนมยีรำเนี่ยไม่ได้ส่งเสียคุณแม่แล้วก็คุณพ่อเนี่ยมาเป็นเวลา3เดือนแล้วด้วยแต่ตนเนี่ยก็ไม่ได้เรียกร้องเรื่องเงินทองเพราะว่ายังมีลูกๆอีก3คนที่คอยส่งเสียอยู่นะคะ
อืม ครับ
ซึ่งหาก3วันแล้วยังคงเงียบหายก็จะยังเดินหน้าตามหาลูกชายต่อไปเพราะไม่ว่ายังไงพ่อลูกกันก็ตัดกันไม่ขาดค่ะ
อันนี้คือพูดถูกนะก็ต้อง
ใช่
รอดูกันต่อไปเพราะว่าอย่างที่รู้กันคุณจาพนมนี่โอ้โหมีข่าวเยอะเหมือนกันนะที่ผ่านมาก็หายตัวไปกลับมาแต่งงานมีลูกปุ๊บก็หายตัวไปอีกคราวนี้พ่อออกมาตามครับอ่ะ
ค่ะ แล้วเรื่องที่แต่งงานจดทะเบียนสมรสเนี่ยไม่มีใครรู้ด้วยนะเพิ่งมารู้ตอนหลังเหมือนกับว่าเขาเนี่ยไป
ใช่ คืออืม
นี่ก็อย่างที่บอกน้องสาวคุณแววเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่รู้เลยว่าคุณมุ้งกีเนี่ยเป็นแฟนนึกว่าเป็นแฟนคลับ
ครับ อืม
พอมารู้ทีหลังเขาบอกว่าเป็นแฟน
ก็เลยงงว่าอ่ะร่อลุ้นแล้วกัน3 วันครับเดี๋ยวเราก็จะรอติดตามด้วยว่าสุดแล้วคุณจาพนมจะติดต่อ
ก็งงใช ค่ะ อือฮึ
กลับไปหาคุณพ่อหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะหรือว่าอาจจะหาช้างอยู่เปล่า ไม่แน่ใจ
ช้างอยู่ไหน
<laughs> ไม่ใช่ละอ่ะก็ถือว่าก็อยากให้เขากลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์
<laughs> ค่ะ อืม
มีความสุขเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วครอบครัวถ้ามันกลมเกลียวกันก็โอเค
ใช่มันก็จะเกิดความอบอุ่นนะเนาะ
คือถูกต้องครับอ่ะ
รักกันไว้ดีกว่า
รอดูติดตามกันต่อไปนะครับมากันอีกหนึ่งข่าวสำหรับข่าวของคุณโบชยดากับคุณเพชรกรุณพลนะฮะก็หลังจากที่หลายๆคนน่าจะเคยรู้แล้วว่าผมก็ว่าคู่นี้นะรักกันแล้วก็เลิกกันได้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็มีข่าวออกมาบ่อยๆประมาณว่า
ค่ะ อืม ว่าเลิกกันไม่ดีจบด้วยกันไม่ดีเท่าไหร่ด้วยอือฮึ
ต่างคนก็ต่างศาสตร์นู่นทีต่างศาสตร์นี่ทีแล้วเหมือนกับว่ามีล่าสุดเนี่ยที่เขาออกมาประมาณว่าคุณเพชรกรุณพลเนี่ยได้ไปออกรายการ
ค่ะ
Take Me Out Thailand
อื ม
แล้วก็พูดในทำนองประมาณว่า
ค่ะ
ตนเองเนี่ยเป็นฝ่ายที่ถูกผู้หญิงทิ้งตลอดนะฮะแล้วก็ร้อนถึงสาวโบชยาดาฮะต้องบอกว่าระบายรวมไปถึงชี้แจงผ่านอินสตาแกรม
อ๋ อ ค่ะ อือฮึ
ซึ่งคุณโบได้พูดประมาณว่า ซึ่งพูดประมาณเนื้อหาเนี่ยประมาณว่าทำไมต้องมาพูดแบบนั้นด้วยนะฮะก็เขาเนี่ยเป็นคนที่บอกเลิกกับโบเองนะ
อืม ค่ะ
และทิ้งโบไปให้อยู่คนเดียวนะครับแล้วก็ในวันที่ผู้หญิงต้องการใครสักคนเนี่ยเขากลับไม่อยู่ตรงนั้นคือเหมือนว่าคือตอนแรกที่พี่อ่านรู้เลยว่าอ้าวคุณเพชร
อือฮึ
โดนแล้ว คือคุณเพชรน่าจะโดนแล้วก็เหมือนกับว่าคุณเพชรก็ตอบกลับไปเหมือนกับว่าชี้แจงผ่านอินสตาแกรมตัวเองไปประมาณว่าเรื่องของ
ค่ะ อือฮึ
ที่เขาไปออกในรายการเนี่ย
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเขาเห็นข้อความของคุณโบละเขาบอกว่าจริงๆเขากะจะผ่านเลยไปละ
อือฮึ
แต่เพียงแค่เขารู้สึกว่าคุณโบเนี่ยกลับไม่ยอมที่จะหยุดนะฮะ
ค่ะ
และคงเข้าใจอะไรผิดไปนะฮะผมจึงคิดว่าผมต้องออกมาชี้แจงบ้างซึ่งเขาบอกว่าเริ่มจากที่เรื่องแรกเลยกันเรื่องของที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกทิ้งจริง
อืม
เขาบอกว่า เรื่องเขาบอกว่า ผมไม่เคยบอกว่าผมเนี่ยบอกเลิกคุณโบนะฮะข้อความที่
ค่ะ
คุยกับผมยังเก็บไว้เตือนใจอยู่ทุกวันนี้น่าจะเป็นข้อความที่
อืม
เป็นการตัดความสัมพันธ์ลง
ค่ะ
นะเขาบอกว่าส่วนเรื่องของคุณแบงค์เขาบอกว่าที่ผมทราบเรื่องของคุณแบงค์ก็คือเป็นหนุ่มใหม่ที่คุณโบเนี่ยเริ่มศึกษากันดูอยู่นะเขาบอกว่า
อืม
ตั้งแต่ก่อนที่จะให้สัมภาษณ์นักข่าวอีกแต่ว่าเป็นแค่ว่า คุณเพชรกรุณ
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้บอกนักข่าวก่อนคือเขาก็ค่อนข้างให้เกียรติ
อืม
มากๆนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้เจอคุณโบชยดาที่งานนะฮะก็เขาก็ชี้แจงและกันเรื่องถึง
ที่ระบายเหมือนระบายผ่านอินสตาแกรมอืม
เป็นเพราะอะไรเขาบอกจริงๆแล้วคือไม่ได้อยากพูดเรื่องนี้ละอยากที่จะให้มันจบไปตั้งแต่ปลายปีแล้วแต่เหมือนบางทีเขาบอกว่าบางทีอารมณ์ของผู้หญิง
ค่ะ อืม ใช่
ก็มีกดดันบ้างคือพอพูดไปคนก็หาว่าเฮ้ยบ่นนะ
พูดเยอะไปหรือเปล่าอะไรจบไปแล้วทำไมยังนู่นนี่นั่น
อ่ะ พอไม่พูดก็หาว่า
โพสต์ลงอินสตาแกรมปุ๊บก็กลายเป็นว่ามี feedback มีคอมเมนต์ตีกลับว่าเฮ้ยมันไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้เออ
อ่ะ แล้วพอเงียบปุ๊บก็หาว่า ใช่ป่ะดูแบบว่านิ่งๆมาอีกนะฮะเขาก็เลยว่าจริงๆแล้วก็อยากให้มันจบแบบว่า
ใช่ ค่ะ
สวยๆแต่ก็
อืม
มันก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะก็เขาบอกจริงๆแล้วตอนนี้ก็ตั้งแต่มีเรื่องกันเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้คุย
ค่ะ อืม
กับคุณเพชรกรุณพลก็คือตอนนี้ก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไปนะครับนะต้องรอลุ้นกันต่อว่า
ค่ะ อื ม ค่ะ
จะจบหรือเปล่าคุณโบกับคุณเพชรนะฮะว่าจะเป็นแบบไหนนะครับมาสุดท้ายกับน้องเบล
ค่ะ หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับสาวกิฟอรลีนั่นเองตอนนี้ตั้งแต่เขาสละโสดมาเนี่ยก็มีข่าว
ครับ
กับสาวๆเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นคุณกิฟอรลีโสดถิวันวงศ์แต่สุดท้ายนะคะทั้งคู่ก็ออกมาเอ่ยปากว่าเป็นเพียงพี่น้องกันเท่านั้นแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวแว่วออกมาอีกแล้วค่ะพี่เต้ยค่ะ
ครับ ว่า
หนุ่มเวียเนี่ยไปสานสัมพันธ์กับนางเอกสาวคนสวยต่างช่อง
ครับเขาบอกชื่อน้องเบลล่ารานี
ใช่แล้วเขาก็บอกว่างานนี้นะคะมีคนไปเห็นว่า
อืม
น้องเบลล่าเนี่ยซ้อนท้ายพี่เวียเรียกว่าไปกับแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่เชียงใหม่
อืม อ่า โอ้โห ไปถึงเชียงใหม่จริงๆเขาบอกว่าเขาก็ยอมรับว่าเอ้ย
ใช่แล้ว ไปกินลมชมวิวกัน
ไปจริงแต่ว่าไม่ได้ไปกันสองคนคือไปกันเป็นแก๊งซึ่งเรียกได้ว่าคือไม่ได้แก๊งเดียวกันนะคือว่าต่างคนก็ต่างไปแล้วก็มาเจอกัน
ค่ะ อือฮึ ก็เป็นเหมือนเป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยคุณเบลล่าเขาก็ไปกับแก๊งข่องเขาพี่เวียก็ไปกับแก๊งของเขาแต่ว่าดันกลายเป็นว่าเป็นเพื่อนกันไปซะหมด
ใช ใช่หลายๆคนถามถึงประเด็นเรื่องที่ว่า
ค่ะ
จีบหรือเปล่าเขาบอกจริงๆก็ไม่เชิงจีบหรอกไม่เชิงจีบหรอกครับก็ว่าคุยกันน้องก็น่ารักดีน้องก็นิสัยดีก็คือเข้าคนเรามันดีเข้าหากันมันก็น่าจะคุยได้เนาะและที่สำคัญน้องก็สวยด้วยสิ
ค่ะ ใช่แล้วก็พอถามถึงเรื่องว่าน้องเบลล่าเนี่ยเป็นสเปคของพี่เวียหรือเปล่าพี่เวียเขาก็บอกว่า
<laughs> เออ เออ ว่าไงบ้าง
คือทุกคนจะรู้แล้วว่าสเปคของผมเนี่ยเป็นยังไงก็จะแบบงงๆว่าเบลล่าเนี่ยใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุยกันโอเครู้เรื่อง
อืม อืม
ก็เรียกว่าคบได้ก็ไม่ได้มีสเปคอะไรคนเราเนี่ยถ้าสมมติว่าสวยแต่ว่า อาจจะเข้ากันไม่ได้ก็คบกันไม่ได้แต่ว่าอันนี้คุยแล้วแบบน้องเขาก็น่ารัก
อืม น้องก็น่ารักเรื่องน้องก็น่ารักอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่ามีโอกาสพัฒนาเกินกว่าพี่น้องไหม
ค่ะ อืม
เขาว่าตอนนี้ยังครับปล่อยให้เป็นเวลาละกันก็คือคุยกันไปเรื่อยๆที่สำคัญน้องยังเด็กด้วยนะฮะแล้วเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยยังไม่รีบเดี๋ยวเขารออีกสักพักหนึ่งก่อน
ค่ะ ใช่ ศึกษาดูใจกันไปก่อนหรือเปล่า
รอดูกันให้มันชัวร์ๆกว่านี้ก่อนแล้วค่อยประกาศค่อยว่าอะไรกันไปก็ถือว่าตอนนี้ก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันไปก่อนนะฮะส่วนสาวกิฟเขาบอกจริงๆโอบเอวเนี่ยโอ้โหพี่โอบเอวเบลได้ใช่ไหมล่ะคือมันเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ นี่ จะบอกว่ายังไม่หมดแค่นั้นพอ
ทำไม
คุณกิฟอรลีเนี่ยรู้ว่า คุณเบลล่ากับ
เวีย
คุณเวียไปด้วยกัน
ปึ๊บ
ปี๊ดแตก
นั่น
คุณเวียก็ออกมาแก้ข่าวให้อีกว่าไม่ใช่ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่ากับคุณกิฟเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกันเป็นพี่น้องกันแล้วเนาะ
คือ ชัดเจนมาก
ใช่แล้วคุณกิฟเนี่ยก็เป็นคนน่ารักไม่วีนไม่เหวี่ยงไม่ปรี๊แตกแน่นอน
ครับ นะฮะก็เคลียร์กันไปแล้วกันนะครับก็อัปเดตกันไปทั้งเรื่องของคุณจาพนมคุณโบคุณเพชรนะฮะคุณกิฟต์คุณเวียคุณเบลล่า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ช่วงหน้าเรามีคุณพลอยเชอร์มันรออยู่นะช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจ